มาต่อกันเลยครับผม ตอนนี้เรามาตรงย่านเขาเรียกว่าย่านบาลักนะครับผม เป็นย่านกำแพงเมืองเก่า นี่กำแพงเมือง นี่กำแพงเมือง นู่นกำแพงเมือง เห็นไหมอ่ะไป
กำแพงเมืองที่ว่าก็คือกำแพงเมืองคอนสแตนติโนเปิลล่ะครับ เป็นกำแพงหินล้อมรอบปกป้องกรุงคอนสแตนติโนเปิลล่ะครับผมก็คือเมืองอิสตันบูลเลยแหละครับ ตั้งแต่สร้างมาตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันนู่นแหละ แต่ในย่านที่ผมมาเนี่ยมันเป็นย่านเมืองที่ขยายออกมาแหละครับ กำแพงส่วนใหญ่ก็จะถูกทุบทิ้งไปตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วล่ะครับ
นี่แหละครับเป็นย่านเมืองเก่าที่หลายๆบ้านเนี่ยก็กลายแปลงเป็นคาเฟ่แล้ว
ไม่นี่จ้ะ
เมียว
อืมอืมอืม
ในย่านบาลักนี้แหละครับผมที่ว่าเป็นกำแพงเมืองเก่ายาวประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ทางไกด์บอกกับเราว่าเขาให้คนเนี่ยที่จะสร้างบ้านเนี่ยมาสร้างบ้านโดยใช้กำแพงเมืองเนี่ยเป็นฝาบ้านได้เลยนะครับเนี่ยแหละก็คือเนี่ยด้านหลังด้านหลังของตึกพวกเนี้ยก็ก็เป็นกำแพงเมืองเก่าทั้งนั้นเลยนะครับทางด้านซ้ายนะอ่ะแต่ถ้าใครจะไม่อยู่แล้วก็ต้องรื้อบ้านและสร้างกำแพงเมืองกลับคืนมาด้วยเงี้ย
โอ้ต้องดูอ่ะถามเผื่อว่ายังไง
ละแวกนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายของฝากนี่ครับผม เหมือนเมืองไทยไหมมีแมวอย่างเงี้ยเมียวแมวปลอมวะเมียวมีร้านตัดผม
Gönderin diyor ama hiçbir şey gelmiyor. Sana da ระวังเหยียบขี้แมวกันด้วยนะคะ
อ่ะตอนนี้เป็นมุม บันไดหลากสีนะครับจริงๆมันเป็นน่าจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารแล้วครับผมเขาก็นิยมมาถ่ายรูปกัน อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น บัลลัก แอนติคาเฟ่ นี่ไง รู้อ่านถูกป่ะนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผม จริงๆบ้านเราก็มีร่มเลย <laughs> อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยบัลลัก แอนติคาเฟ่อ๋อนี่ไง แล้วก็มีพวก เกวียนโบราณ แล้วก็มีศาลาหลากสี เป็นเก้าอี้นั่ง ขายผลไม้ เนี่ย นะครับเดี๋ยวเราเดินดูอ๋อนั่นก็เป็นคาเฟ่ไงที่เราอ่าน เห็นไหมครับตกแต่งด้วย อ่าอะไรวะไหมพรม
เหมือนมันที่รองแบบรองจานเลย
อันนี้เป็นตู้ป๊อปคอร์นโบราณนะครับผม อันนี้ตู้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเก่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในคาเฟ่แล้วครับผมอันนี้แนวนี้คือแนวกำแพงเมืองเก่า เห็นไหมครับเขาก็มาสร้างอะไรกัน ไว้เต็มเลยแต่ตอนนี้มันกลายเป็นคาเฟ่ไปซะละ แมวเยอะมากแมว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  แมวบ้านตุรกีเขาร้องกันยังไงแมวแมว นี่เป็นของที่ระลึกนะครับผมเป็น แม่เหล็กติดตู้เย็น เท่ๆ แมว มีแมวด้วย แมว แล้วก็โปสโปสการ์ด อันนี้ก็คือย่านกำแพงเมืองเก่านะครับผมที่บอกนะครับผมยาว ยาวไปจนนู้นน่ะเขาห้าโลอ่ะห้ากิโลเมตร ยาวไปจนถึงตรงท่าเรือเลยละมั้ง อ่ะไปเดี๋ยวผมเสร็จจากตรงบัลลักแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรถบัส ไปต่อตอนนี้ต้องไปกินข้าวแล้วหิวข้าวตั้งแต่ลงเครื่องมายังไม่ได้กินอะไรเลย
อ่ะ ลืมบอกไปแล้วครับผมว่าแถวย่านบาลักเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของชาวยิวแล้วครับ หรือคนที่เขานับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะครับ เป็นอีกนิกายหนึ่งคล้ายๆกับ ถ้าเป็นพุทธก็นิกายอะไรอะ หินยานมหายานอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออเอาเป็นว่าอ่ะช่างมันเถอะอ่าชมบรรยากาศไปแล้วครับผม ส่วนผมนี่ก็คงยังไม่ได้ไปกินข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวจะ ต้องไป ที่พระราชวังเดอมังบองเช่ต่อเลยแหละครับผม
อ่ะมาต่อกันที่พระราชวังดองมังบาเช่แล้วครับผม นู่นด้านในเลยนะครับผมเขาให้ถ่ายได้แต่ด้านนอกนะครับรอบๆพระราชวังนะครับผมส่วนด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แต่ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปไม่ได้
เอ่อซึ่งพระราชวังนี้เนี่ยครับผมสร้างโดยท่านสุลต่านอับดุลเมซิดนะครับช่วงปีประมาณ
พระราชวัง มังบาเช่นะครับผมตอนนี้เรากำลังเดิน ข้างใน
พุทธศักราชสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็
อ๋อออกไปแล้วครับตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงข้างใน
สร้างมาประมาณสามปีสามสิบ
ท่านพระราช
ปีสิครับผมก็ สร้างด้วยหินอ่อนนะครับผม ตัวทั้งตัวพระราชวังเนี่ยเป็น หินอ่อนเนี่ยแทบทั้งหมดเลย
โอเคจะ ไกลค่อยเดินขวานะครับผม
ก็ภายในเนี่ยจะมีศิลปะ ตั้งแต่ของตะวันออกนะครับผสมผสานกับทางตะวันตกด้วย
อ่ะ
ซึ่งในตัวอาคารนะครับมีความยาวถึงประมาณสักหกร้อยเมตรได้ตั้งอยู่
เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากัน จาก ที่ออกมาแล้ว
ริมฝั่งทะเลมาบาร่านะครับที่เราเพิ่งไปล่องเรือมา
นี่แหละครับพระราชวัง เดอมังบาเช่นะครับผม มีสุลต่านอยู่กันเก้าพระองค์น่ะสุดยอดเลยข้างในนี่มีห้องฮาเลมมีเปียโนมีนาฬิกาอะไรเยอะแยะเลยแต่เขาข้ามถ่ายรูปแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าในก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเก็บอินเสิร์ตให้แล้วกัน
โอ้โหสุดยอดเลยครับมีสองร้อยแปดสิบห้าห้อง แต่ละห้องก็ส่วนใหญ่เป็นห้องรับแขกนะครับแล้วก็มีพวกรูปภาพวาดเก่าๆเยอะนาฬิกาเยอะ แล้วก็เปียโนเยอะ แล้วก็มีฮาเลมที่ดูแลท่านสุลต่านด้วย สุลต่านสร้างมาทั้งหมดหกรุ่นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินต่อกันแล้วกันข้างในเขาไม่ให้ถ่าย เห็นแชคกะเลียไกลๆนั่นอันนั้นอันเล็กๆเด็กๆ นี่แหละครับ ปราสาทดอง มังบาเช่นะครับผม ใหญ่มากเราเดินกันไม่ครบทุกห้องนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ห้องรับแขกอย่างที่บอก นะครับผมอันนี้เป็นโซนน้ำพุ นะครับผมกลางแจ้งเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนหนึ่งแชะ ซึ่งข้างในที่ผมเห็นนะครับก็จะมีโคมไฟ แชนเดเลียนะครับผมอันใหญ่มากเลยได้มาจากประเทศอังกฤษนะครับทาง พระราชินีอลิซาเบธเนี่ยทรงมอบให้นะครับเป็น โคมไฟที่ทำมาจากแก้วคริสตัลนะครับขนาดใหญ่หนักประมาณสัก ห้าพัน กิโลนะครับผมประดับด้วยดวงไฟประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ ดวงแหละครับ ก็เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะต้อง เอ่อมีคนเนี่ยคอยดูเทียนไว้เลยนะครับ ห้ามดับ แต่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวโคมไฟแชงเลียเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นหลอดไฟแทนและ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดวง แล้วก็ยังมีพรมทอมือนะครับ ผืนเดียวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีเสาบันไดหินอ่อนทางขึ้นตรง ราวบันไดเนี่ยทำด้วยไม้วอลนัท มีลูกกรงราวบันไดทำด้วยแก้วคริสตัล มีพรมราคาแพงที่สุดในโลก มีแก้วเจียระไนจาก โมฮีเมียที่ดีที่สุดจากเช็กนะครับ มีหินอ่อนจากทางอียิปต์อีกที่เอามาทำห้องน้ำห้องอบซาวน่า ที่เขาเรียกกันว่าเอ่อ Turkish bath นะครับ หรือการอาบน้ำแบบตุรกีนะครับ ก็คือมีคนอาบให้
อ่ะสุดท้ายก็มาจบที่ร้านของฝากนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากเกี่ยวกับ อ่าของกษัตริย์ทั้งหลายแหล่นะครับผมแล้วก็พวกภาพวาดต่างๆนะครับผมอุ้ยฮีเตอร์อุ่น นี่มีฮีเตอร์อยู่ นะครับก็ลองดูแล้วกันผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เรื่องของฝาก นะครับถ่ายให้เพื่อนดูแล้วกัน นะครับใครที่บอกว่าซื้อของมาฝากหน่อยเอาเอาเอาซื้อบรรยากาศไปฝากแล้วกัน ตามนั้น เนี่ยพวกรูปภาพอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ในปราสาททั้งนั้นเลย
แล้วด้านในก็ยังมี พวกเฟอร์นิเจอร์นี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบหรูหราอลังการมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ แล้วก็มีพวกภาพวาดภาพเขียนต่างๆเนี่ย เยอะมากมายนะครับ เหมือนในที่ผมมาดูตรงร้านขายของฝากนี่เลย แล้วก็ในนั้นเนี่ยมีเปียโนแล้วก็ นาฬิกาแบบอ่า ไขลานแหละครับ ประดับไว้มากมายแหละครับ แล้วก็แทบทุกเรือนเนี่ยนาฬิกาเนี่ยเขาจะตั้งไว้ที่ เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับ ก็เป็นเวลาที่ทางประธานาธิบดีมุสตาฟาเคมาอัตตาเติร์กนะครับ ถึงแก่กรรมนะ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ อะไรวะพระราชวัง ดองมองบาเช่เดอมองบาเช่เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนครับผมตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย เราจะไปตลาดอะไรวะเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน จำไม่ได้ อ่าโอเคไป
เลี้ยวขวานะคะ
หิวข้าวแล้วเหรอโน
ไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรสรุป
หิวข้าวแล้วเหรอ
เราไม่ขายของรู้เรื่องจริง
อ่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกลางวันก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินเลย นี่ กินวิวนี้เลย น่าจะเป็นร้านนี้อะไรเนี่ย
ที่เขามาล่าสุดอะค่ะ
นัวซัมเลตตลองเหรออ่านถูกปะวะ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันได้ข่าวว่าเป็น อาหารอ่าเป็นปลากับข้าวแล้วก็มีชีส
ส้ม
อ่ะมาดูเมนูอาหารก่อนเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ตป่ะ
ใช่
อืมเปรี้ยวปิดเลยอะไรวะ อันนี้ก็เป็นพวกผักสลัดนะครับผม
อันนี้เขาว่าอร่อยนะ
อันนี้น่าจะเป็นพวกซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีขนมปังแล้วก็มี อะไรอะเลมอนอ่ะผลไม้
ผลไม้ แอปเปิ้ลกับ ส้ม
ส้ม แล้วเดี๋ยวเรารอ main course กัน
โอ้โหได้วิวเรือเลยอะ วิวเรือ
อ่ะตอนนี้ตอนนี้
นี่เราอยู่บางปูปะเนี่ย
main course เรามาแล้วนะครับผมก็เป็นปลาปลาอะไรอ่ะ ปลาปลาซาบะอ่ะแล้วก็มีมีข้าว
ไม่ใช่ เขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้อะ
เนี่ยแค่นี้แหละครับแล้วก็ มี
Thank you
ซอสกับเอ้ยมี พริกไทยกับเกลือนะครับตอนนี้
ทำไมเขาให้ข้าวมาอย่าง อาโนเอาข้าวอยู่ล่ะ
อ่ะลองชิมเลยนะครับผมก็ปลาซาบะทอดบ้านเราเลยแต่ข้าวเนี่ยเขาจะแบบเออแฉะแฉะเป็นก้อนหน่อย นะครับเดี๋ยวเราก็กินคู่กับพวกเครื่องเคียงที่
นั่นไม่ไม่สงสัย
เขาให้มาอันนี้เอาอันนี้อันนี้จิ้มขนมปัง ใช่ไหมสลัดแล้วก็มี ไอตัวผัดซอสมะเขือเทศ โอ้ได้ยินไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอตัวกินก่อน โนข้าวติดปาก
ไหน
ยังเลียวแล้ว
มิอุ
อ่ะคราวนี้เรามาดูเมนูที่ร้านอาหารนี้บ้างนะครับผม มันเป็นมิโอ restaurant นะครับไมโอ restaurant แต่เราอ๋อแต่ข้างในมันเป็น มัสซัม restaurant นะมัสซัม อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้สลัด นะเจ็ดสิบ ตูกิสก็ประมาณร้อยสี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาท
ลีล่า
ลีล่าเหรอ
เออลีล่า
ที แอล แปลว่าอะไร
ตุรกีลีล่า
อ๋อตุรกีลีล่า <laughs> ตุกีสเออช่างมัน
คือลีล่าลีย่อๆคือลีล่า
อันนี้หอยแมงภู่บ้านเราโลละเท่าไหร่ โลห้าสิบบาท อันนี้เป็นสี่ตัว เจ็ดสิบ ลีลา นี่อันนี้อันนี้กุ้ง กุ้ง กุ้งอะไรวะ ไม่รู้กุ้งอะไรมีบีบมะนาวด้วยสองร้อยลีลาก็ประมาณสี่ร้อยบาท แล้วก็อันนี้ที่เรากินเลย โยเกิร์ตนี่จริงด้วยโยเกิร์ต ห้าสิบ ลีลาก็ประมาณร้อยบาทโยเกิร์ตที่เรากินนี่ร้อยบาทเลยนะเนี่ยเดี๋ยวร้อยบาท อ่ะลงหน้าต่อไป โอ้นี่มีกุ้งด้วย จัมโบ้ โอ้สองร้อยห้าสิบก็ประมาณห้าร้อยบาทอันนี้น่าจะเป็น พวกเอ่อเนื้อย่างสเต็กก็ประมาณหกร้อยบาท หกเจ็ดร้อยนอกนั้นก็ไม่มีแล้วโอ้ยมีหนวดปลาหมึก octopus เหรอหนวดปลาหมึกยักษ์ สามร้อย
ปลากี่บาทปลา
ลีลา อันนี้อันนี้น่าจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาเอาไม่ใช่สเต็กปลาครับ มีข้าวด้วย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่า น่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวอ่านไม่ออก สเต็กไก่เนี่ย chicken on skewer อันนี้อันนี้เนื้อแกะนะ lamb นอกนั้นก็เป็นเมนูทั่วไปเลยแหละครับผม เป็นอาหารจานเดียว ไหนปลาซาบะวะเดี๋ยวหาปลาซาบะก่อน อันนี้เรากินกี่บาท ไอ้พวกนี้เป็นอาหารทานเล่นนะครับผม อ่า ลองดูถ้าใครมาแถวอิสตันบูลนะครับ ก็มาทานได้ใต้สะพานครับ ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ไง น่าจะเป็นอันนี้แน่เลย ไม่ใช่ ไม่เหมือน ของเรามันมีข้าว ตัวนี้ไม่ใช่ ก็นี่ไงเมนู fish เดี๋ยวหน้าต่อไป ตอนนี้อยู่แล้ว อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็น fish เหมือนกัน โอ้นี่ lobster เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ไม่บอกอาร์คอาร์คอ๋อ แล้วแต่น้ำหนักแน่เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเครื่องดื่มก็อ่ะ ประมาณนี้เลย บัคคาดี้ร้อยหนึ่ง double อะไรเนี่ย double วอดก้าแปดสิบเออมาเอาพวกนี้น่าจะมาเป็นช็อตๆแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโอเค แล้วก็จบไปกับการทานอาหารมื้อกลางวัน อร่อยไหมปุโน ยึกยึกคืออะไร อร่อย อิ่มป่ะ ไม่อิ่ม <laughs> เอ้ยเออปันขี้อาย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อ อยู่ตรงนู้น
ส่วนรสชาติอาหารแล้วครับ ไม่ต้องถามเลยครับผม โยเกิร์ตก็รสโยเกิร์ตเลย ส่วนไอ้นี่ก็เหมือนไอ้มะเขือเทศผัดซอส อันนี้ก็ปลาซาบะทอดบ้านเราดีๆนี่เอง
ไปครับ เราจะไปตลาด What a ตลาดอ่า market
Hello
Hello.
from Golden Horn under Galata, Galata Bridge. We are walking to Spice Market.
Oh, Spice Market. This uh, Mister Benjamin, my uh, guide and uh, on trip at uh, Turkey.
Turkey, hello.
Yeah. <laughs> โอเค ไป ไปตลาด Spice Market.
Yes.
Yes. Go go.
There's very famous guy in Turkey.
เอาเป็นว่าคลิปที่จะเดินทางไปเที่ยวตลาด
Yeah. Yeah.
Spice Market นี่เดี๋ยวผมขอยกยอดเป็น
เออ โอเค I'm enjoy
คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันมี story มีเรื่องราวอะไรที่ยาวพอสมควรเลย
ไปครับไปตลาดกันเดี๋ยวเราเดินข้าม
คลิปนี้นี่ก็จบไปด้วย
ไม่ใช่เดินข้ามเดินใต้สะพาน
ไปเที่ยว
ใต้สะพาน
เมืองของชาวยิว แล้วก็ไปรู้ประวัติศาสตร์ของกำแพงเมืองอิสตันบูลกัน
เนี่ยสะพานข้ามฝั่งอ่ะ
แล้วก็ไปที่พระราชวังโดมังบองเช่
ข้ามไปฝั่งยุโรปกัน
แล้วก็มากินข้าวกันที่นี่แหละครับเอาเท่านี้แหละพอแล้วคลิปนี้สามคลิป
ด้านข้างล่างเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเนี่ย
เดี๋ยวคลิปหน้าไปเที่ยวตลาดกันยาวๆเลยครึ่งชั่วโมง
ตลอดทาง ก็ราคาก็
โอเคครับผม ถ้าใครเห็นคลิปนี้
ก็ตามนี้ครับ ไม่แพงหรอก
สนุก มีประโยชน์
ไหนๆมาเที่ยวทั้งที
มีความรู้ไหม ก็เม้นบอกกันได้นะครับก็อย่าลืมกด
ไปไปเจอที่ตลาดเลย
กดไลค์ให้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม BirthWorachezz ไป โอเค คลิปหน้าเจอกัน อย่าลืมดูให้จบนะครับ มีตัวอย่างท้ายคลิปอยู่นิดนึง ผมลงไว้ให้ อ่ะ แล้วเจอกัน BirthWorachezz คลิปหน้า เดี๋ยวมาลงให้ใหม่ครับผม อีกสามวันห้าวัน ไปแล้ว ไปทำงานก่อน สายแล้ว บ๊ายบาย
อ่าอันนี้ก็เป็นร้านที่ทางไกด์ของเราเนี่ยคุณพึ่งกำลังขายของอยู่เลยครับผม Harbor Baba อะไรเนี่ย จิสเบ็ดเหรออร่อยครับผมเมื่อกี้ผมลองชิมพวกเจลลี่แล้วเจลลี่ก็เหมือนเจลลี่แบร์บ้านเราเลยอร่อยแต่ที่อร่อยเลยบักลาวาเดี๋ยวต้องจัดบักลาวาหน่อย ราคาต่อหนึ่งกิโลก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับผมน่าจะใส่รวมกันได้
Brother, inside.
ครับ What name Benjamin
Baklava.
บาลาวาบาลาวาโหอร่อย
Choc- chocolate baklava.
ชอบปะ
Chocolate.
ช็อกโกแลต
Chocolate, pistachio, and baklava.
โอเค yummy อืมอืมอืมอร่อยอร่อยมากอืมมันเหมือน เหมือนอะไรวะ ไม่เหมือนอะไรเลยอะอร่อยอ่ะสักดิบักแล้วอ่ะวันดิเยลลี่อืมเอา <coughs> มันจะมีเอาเยลลี่มายัดไก่ครับอ๋อไวดิ
Turk, Turkish Viagra.
ตุรกิสตุรกิส
Viagra.
เวียกะอ่ะเทสอันนี้ pineapple
No, no, this is uh, apricot.
apricot
Apricot inside
อ๋อ apricot
with pistachio.
apricot คืออะไรวะ apricot กูไม่รู้คืออะไรแม่งโคตรอร่อยอะ apricot บอกแดกไป อะไรฟรีๆวะ
ไม่มี
อ๋ออ่ะ
ซื้อค่ะนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งชาก็เหมือนกันซื้อสองแถมหนึ่งแต่บอกว่าถ้าซื้อไปกินเองไม่อร่อย
นี่ตอนนี้เขากำลังจะให้ชิมบักลาวาครับ ผมชิมไปแล้วอร่อยมาก
แยกกันไม่ออก
อร่อยมาก It's yummy บักลาวา
มีอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้อะไรน่ะ
เรียกว่าบัคลาวา
โอ้
นะคะ ก็คือแบบในกล่องนั้น อ่ะพี่ซื้อที่ไทยเท่าไหร่คะพี่บอกเข้าไปอ่ะที่นี่นะคะเอ่อแปดร้อยพิสตาชิโอลองดู
อ้าวไปไหนละ อืม
อร่อย
อันนี้ก็อร่อยน้ำทับทิมชาทับทิมก็น้ำทับทิมเลยอ่ะเหมือนเราสั่งน้ำทับทิมปัญจามาแต่รสมันเข้มมาก